ตอนนี้นะคะพี่ช่วยเล่นสไลเดอร์ค่ะ
พี่ตัวเล็ก แต่พี่ภู
พี่ชบดถ่ายไม่ทัน
เอชั่น
<laughs> อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องชาบัว แอนเด็กหญิงชวานพัฒน์แต่ว่าจะมีน้องนิภูมิอยู่นะคะ
ชีฟชีฟ
วันนี้นะคะ
วันนี้
พี่ชอบบัวนะคะ จะมาถ่ายชีวิตประจำวันของพี่ชอบบัว
แล้วพี่ภูมิ
ไม่รู้นะคะ ว่ามันจะถ่ายได้ไหม ตอนนี้ประมาณกี่โมงแล้ว สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะคะ ก็แปลว่าสี่โมงยี่สิบเก้าแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ดูบรรยากาศสิคะ ทุกคนคิดว่าแดดออก แต่ไม่ใช่ค่ะ พี่ชวนนะคะ เห็นไหมคะ ใครนั่นก็คือ แก๊ง
โอ้ยจะถ่ายพี่ภูมิดิจะถ่ายพี่ภูมิ
ของ แก๊งเพื่อนของพี่ชอบบัวนะคะ
ใช่แล้วพี่ภูมิมีตัวนี้ด้วยครับ
เขาอ่ะจะชอบ ทำ
แล้วพี่ภูมิอยู่นี่ครับ
เขาอ่ะจะชอบต่อยนะคะ
นี่พี่ภูมิมีตัวนี้มาด้วยครับ
เขาคือคู่แข่งของพวกเรานะคะ พี่ชวมีกลุ่มแล้วนะคะ พี่ชวได้ย่องเป็นหัวหน้ากลุ่มค่ะ
ใช่
ในกลุ่มเรานะคะมีอยู่สี่คน
ใช่
น้องในภูมิ แล้วก็น้องแพร
หืม
น้องแพร แล้วก็
พี่ยิงแล้วนะพี่บัวแต่ก่อนนะประตูยังไม่ล็อกเลย
ไท ลินนะคะ
แต่เรา
เพื่อนพี่ชวทางนั้นไม่มีใครรู้จัก
ออกก็ออก
ถ้าเกิดใครอยากรู้จักเพื่อนพี่ชวให้ครบ คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะคะ
ใช่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเรานะคะ
น้องในภูมินะคะเล่นค่ะ
ดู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 
พี่ชอบบัวนะคะ จะลองเล่นสไลเดอร์ โอเคค่ะ ผมพี่เชียร์ยุ่งหน่อยนะคะ พี่ชบัวนะคะ จะเล่นสไลเดอร์ อ้าว ถ่ายไม่ทันนะคะ
เดี๋ยวพี่ภูมิจะเอาตัวนี้ต่อสู้กับตัวใหญ่ครับดูสิว่ามันจะลงไหมครับ
เราหาน้ำกินกันค่ะ พูดหน่อยนะคะ กินยาคูลดีกว่า
ให้มันเป็นตัวก่อนพี่ภูมิต้องปักอะไร โอเคถ้าตัวเล็กขนาดนี้ฉันสู้สู้ไม่ได้มั้ง
ปากแดง เปิดไฟก่อนค่ะ หาอะไรกินกันค่ะ เอาเปิดผิดอีกแล้วพี่ชอบบัว ชอบเปิดไฟผิด ปากแดงไหมคะ เวลาปากพี่ชอบบัวโดนน้ำนะคะจะแดง นี่เรากินนี่ดีกว่าเค้ก อร่อยมากเจ้าเนี่ย พี่ชอบบัวชอบกิน เรามากินกันค่ะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาเค้กนะคะ หน้าตาเค้กอย่างนี้นะคะ ใครดูไม่ชัดแป๊บนะคะ ขอถอดกระดาษออก โอ้ย เค้ก โอเค อืม โอเค ว้าว น่ากินมากทุกคน นี่ค่ะ เรามากินกันเลยนะคะ
พี่ชาย
อืมแป๊บหนึ่งนะคะ ขอวางกล้องให้ดีๆก่อน กินกันเลย น่าทานมากค่ะ
อาปากนี้ ฮะฮะ มาแล้วตุ้ม ตุ้มตุ้ม
อืมอร่อย
เฮ้ย เฮ้ย
เราจะกินนี่ค่ะ
นี่ฉัน
หน้าของมันนะคะ อืมอร่อยนะคะ
สวัสดี วันนี้พวกเราต้องไป
อืมพี่ชมชอบหน้ามัน
ทำลายซะแล้วต้องไปทำลายเมืองกันซะแล้ว
โอ้โห เลอะแล้วค่ะเลอะแล้ว
ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม
เดี๋ยว
ตุ้มตุ้ม
พี่ชมขอตัวเอาผ้าก่อนนะคะ
จี๊บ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  จี๊บ จี๊บ อ้าวคุณทีวีเป็นอะไร เจอเซโซ
เดี๋ยวแต่งให้
กู ผมออก ดี๋ยวพี่เปิดให้ จิ๊ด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 
เช็ดมันนะคะ ช็อกโกแลตเลอะเลย
โอ้ยกลัว อย่า
มาเรามากินกันต่อค่ะ
ฮะตำรวจสองคนจ้ะ
กินกินให้หมดเลยขนม
จะดู อะไร
ไม่ใช่กินแต่หน้า
อร่อยค่ะ
ชอบจ้ะ ยิงได้แล้ว
อืมอร่อยมาก
ฉัน เป็นตำรวจเอง พวกนายมาอยู่ฉัน เลย โอ้ ฉันขึ้นมาแล้ว
ปึ๊บ
ว้าว
เอาเชอร์รี่ขึ้นมาไม่ได้ โอ้โห เนี่ยค่ะ
ไปกันเลย
อ่ะอร่อยมาก ไม่ใช่ รอบนะคะพี่เชอร์จะกินแค่
นี่ไปเรียบร้อยแล้ว
ช่อบัว
ฮ่าฮ่าฮ่า
ช็อกโกแลต
ฮ่าฮ่าฮ่า
กรุบมาก
ฮ่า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  ฉันจะมาแล้วฉันจะไปยิงแล้ว
เดี๋ยวเราจะแกล้งแม่กันค่ะ
มีเห็ดตัวตัวเดียว
แต่จะเรียนค่ะ เอาไปใส่ปากแม่
มีเลย ห้าตัวเดียว
เอาพี่ภูมิไปสอดมันทำไม
ไม่มีเลย คุณจะทำ ตุ้มตุ้ม เย้
อะไรช่อบัว
เย้
นี่แม่แกนะ
นอนอ้าปาก
เดี๋ยว
ง่วงนอนใช่ไหม
แล้วนมมากินไปพี่ภูมิมา
โอ๊ย
หัวร้อน
ขับตาแม่
อืมอร่อยอ่ะทุกคน เชอร์รี่อร่อย ไป
อย่าขึ้นท้องบนท้องเลยเจ็บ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 
กินครีมกันนะคะ รสชาติปกติค่ะ จืดๆที่ฉันไม่เคยกินเคยนะคะ
จะห้าโมงแล้ว
ช่อบัวเอาโทรศัพท์มาเร็วจะห้าโมงแล้วเดี๋ยวแม่จะเอาไป
จี๊ดจี๊ดจี๊ด
งั้นขอรับตัวขอ พักแป๊บหนึ่งนะคะ